สวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่องของ Nice mini channel ค่ะ วันนี้ไนก็จะพาทุกคนมากินไข่ข้าวนะคะ ทุกคนเป็นไข่ข้าว ก็วันนี้เราก็ได้ไข่ข้าวมา เยอะอยู่เหมือนกันทุกคน เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกินกันดีกว่านะคะ ทุกคนหลังจากที่วันนี้อดข้าวเย็นเนาะเพื่อมารอกินไข่ค่ะ นี่ค่ะ ไข่เป็นลูกประมาณนี้ แต่อันนี้เขาน่าจะปรุงอะไรสักอย่างแหละ มันมี เหมือนรอย แล้วเราก็มีน้ำจิ้มสามรสของเราค่ะทุกคน แต่ที่ซื้อมามันเป็นซอส น่าจะเป็นซอสฝาเขียวอะ นั่นแหละ ก็เลยทำแบบเป็นน้ำจิ้มสามรสมากินด้วยดีกว่า เพราะว่า ดูแล้ว น่าจะไม่เข้ากันกับไอตัวนี้ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มนะคะ เดี๋ยว มีน้ำออกมานิดนึง นี่ ประมาณนี้ มองเห็นไหม ติดเปลือก น้ำลายไหลแล้ว อดข้าวเย็นก็กินสิ่งนี้ทุกคน คำแรก รสชาติจืดๆแต่เราขอกินแบบสามรส นี่ ถ้ากินกับตัวซอสฝาเขียวรสชาติจะเป็นไงเดี๋ยวลอง มันก็อร่อย ไม่ต่างกันมากแต่อันนี้จะแซ่บไง มีเปลือกติดอยู่ วันนี้เราไม่มีผักมากินด้วยนะทุกคน เนื่องจากเดินตลาดแล้ว รีบไง เดี๋ยวฝนจะมา ยกแผงมาเลยจ้า <laughs> ยกแผงมาเลยนะคะ ก็บอกตรงนะ ว่ามันน่ารักมากเลยทุกคน <laughs> ยกแผง โอ้ ติดเปลือกเหมือนกันนะเนี่ย เอ้า เป็นการกินที่ทรมานมากเลย เปลือกมันแกะยาก ทรมานที่สุด ก็โอเคทุกคน ก็วันนี้ไนท์ก็ขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะคะ ก็วันนี้กินหมดไปห้าฟองค่ะทุกคน กินไข่ข้าวไปห้าฟอง หนักท้องแล้วตอนนี้ ก็ถามว่ากินเยอะมันก็ออก มันจะคาวๆทุกคน ก็ถามว่าอร่อยไหม มันอร่อยอยู่ แต่มันนานๆทีกินมันก็อร่อย อร่อยอีกแบบนึงนะ แต่ถ้าเอาไปทำเป็นพวกยำพวกอะไรน่าจะอร่อยเหมือนกันเนาะ เดี๋ยวคลิปหน้าทุกคนมาดูกันว่าไนท์จะทำคลิปอะไรต่อไปนะคะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และเป็นกำลังใจให้ช่องของ Nice Mini Channel ด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปด้วยไข่สามฟองค่ะทุกคน เอาเก็บไปทำเมนูต่อค่ะทุกคน วันนี้ก็ขอตัวลาทุกคนไปก่อน บ๊ายบายค่ะ